สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์เย็นๆนะครับ ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ก็เป็นวันหวยออกนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์นะครับ <laughs> มีความสุขนะครับสำหรับคนถูกหวยนะครับ คนที่ไม่ถูกหวยครับ ให้เสียตังค์น้อยๆนะครับอ่าอ่ะอัปเดตให้สินค้าให้ดูกันนะครับ เป็นความหวังเป็นความสุขในการใช้ชีวิตของ เอฟ ซี ต่อไปนะครับอ่าแทรกเตอร์นะครับ ตอนนี้มี เจ็ดสิบสอง อยู่ สาม คันนะครับ คุณลูกค้าเก็บงานแล้วนะ เก็บงานแล้ว เก็บงานรวมๆแล้วนะครับอ่าเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับยางหน้าดอกลึกครับยางหลังยังดอกลึกอยู่นะ ทั้ง สาม คันเลยนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็เนื้อตัวครับฝากระโปรงสีเดิมทุกคันนะครับ สีเดิมทุกคันนะครับ สีเงาๆอย่างนี้ไม่ได้ทำใหม่นะครับ แค่ขัดเงานะครับ แค่ทำความสะอาดให้ดูดีขึ้นนะครับอ่ะราคาเดียวกันเลยนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ดาวที่ หกหมื่น บาทนะครับ ดาวที่ หกหมื่น บาทนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ เข้ามาเลือกกันนะครับ เครื่องดีเกียร์ดียางสวยทั้งสี่เส้นทั้งสามคันนะครับอ่ามีเงินแค่อ่า หกหมื่น นะครับ ก็สามารถเอารถไปลากอ้อย เอาไปปลูกอ้อยได้นะครับอ่าสองสามคันนี้สภาพดีนะครับอ่ะห้าแสนสองหมื่น บาท ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ ผ่อนกันเบาๆนะครับอ่ะสมมติว่า ห้าแสนสองหมื่น ดาวไปแล้ว หกหมื่น บาท ก็จะเหลืออยู่แค่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ ก็ผ่อนกันเบาๆนะครับ เบาๆนะครับ ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับอ่ะปีละไม่ถึงแสนนะครับอ่ะต่อด้วย วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับอ่าเสี่ยอ้วนมีตัวอ่ะล้อโตนะครับสองคันนะครับที่ไม่ได้ติดจองนะครับอ่าแล้วก็อ่าอีกหนึ่งคันจะไม่ใช่ล้อโตนะครับ เป็นล้อธรรมดานะครับอ่าล้อธรรมดาก็อย่างนี้นะครับอ่าราคานะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับตัวที่ไม่ใช่ล้อโตนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่าแพงขึ้นมาอีกไม่เยอะนะครับ เป็นอ่าเขาเรียกว่าล้อโตนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ สภาพค่อนข้างดีเลยครับ ยางเดิมสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะล้างครับ ขัดเงาให้สวยๆนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับ แล้วก็อ่าคันนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับอ่ะดาวกัน ห้าหมื่น หกหมื่น เช่นเคย ห้าหมื่น หกหมื่น เช่นเคยนะครับอ่าอัปเดตให้ดูกันนะ ฝั่งนู้นคือลูกค้าจองแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้นะอ่ะต่อเข้ามาด้านใน ต่อเข้ามาด้านในนะครับ ไม่รู้ว่าจะค่ำก่อนหรือเปล่านะครับ <laughs> พอดีลุ้นหวยอยู่ <laughs> ก็เลยอัปเดตสินค้าช้าไปหน่อยนะครับอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี นะครับเซเว่นเหลือสองคันนะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ดาวที่อ่า เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับอ่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าเดี๋ยวนะเอาห้าสิบต่อดีกว่า คันที่ราคาอ่าตัว เอส พี ที่ราคาประหยัดก็มีนะ เอฟ ซี ที่บอกว่าฉันมีเงินสดขอราคาพิเศษมีไหมอ่าคันนี้เลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะสภาพ B นะครับสภาพ B อ่าส่วนเรื่องลูกค้าจะซื้อเงินสดนะครับ ผมดูเป็นคันๆให้นะครับ มีส่วนลดให้อีกนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวอ่าช้างศึกนะครับ ช้างศึกนี้ สี่แสนสี่หมื่น นะครับอ่าแล้วก็ตัว สี่สิบ แรงนะครับ สี่สิบ แรงเสี่ยอ้วนก็มีหลายคันนะอ่า สี่แสนต้นต้นสามแสนต้นต้นสามแสนสี่ สามแสนห้านะครับ สามแสนเก้านะครับอ่าใครที่อยากได้ก็เข้ามาเลือกเอานะครับอ่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็มีทั้งสดทั้งผ่อนได้นะครับ เอ็ม หกสิบสอง มีหนึ่งคันนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ผมมีอยู่สามคันนะครับอ่ะอันนี้อ่ารถสาธิต ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับอ่า ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับสภาพเท่าใหม่เลยนะครับอ่าแล้วก็คันอื่นนะครับก็มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับอ่าแล้วก็นี่เลยนะครับตัว ห้าสิบเอ็ด แรง อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ่อ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ อ่าเซลอ้วนมีอยู่ประมาณ สามสิบ คันนะตอนนี้มีอยู่ สามสิบ คันอ่าราคานะครับ สามแสน ถึง สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ สามแสน ถึง สามแสนหกหมื่น บาทนะเป็นราคาตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับมีอยู่ประมาณ สามสิบ คันครับอ่าเวลาตรวจเช็คให้เรียบร้อยก็ลูกค้าสั่งได้นะครับอย่างคันนี้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยทำล้อสีดำดุมสีแดงอ่าหรือทำล้อสีทองหรืออ่าเก็บงานยังไงครับให้สวยนะครับก็จะทำให้ครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้ใส่ท่อไอเสียให้เก็บงานรวมๆให้นะครับอ่าส่วนเรื่องฝุ่นช่วงนี้จะเยอะมากนะครับอ่าเป็นหน้าแล้งนะครับก็อ่ะตอนจะไปส่งก็จะล้างให้เอี่ยมๆนะครับทำให้สะอาดลงแว็กให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็นี่เลยนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับอ่าคันที่เป็นบุ้งกี่เราก็มีนะคันที่เป็นบุ้งกี่เราก็มีอ่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ บุ้งกี่นะครับแล้วก็อ่าอ่าไออะไรนะไอ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคูโบต้าสี่สิบแรงก็มีนะครับใครที่อยากได้เป็นประมาณไหนนะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับก็อัปเดตคร่าวๆนะกันลืม <laughs> บางท่านก็ไม่ได้ดูคลิปเสี่ยอ้วนมาวันสองวันไม่สบายนะครับ ก็เดี๋ยวกลัวลืมนะครับ ก็เลยอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ เสียงก็ยังไม่ดีนะครับ เสียงยังไม่ดีครับ เวลาพูดไปก็จะคันๆคอเหมือนจะไอนะครับ ก็น่าจะอีกวันสองวันก็น่าจะปกตินะครับอ่ะลูกค้าอยากได้สภาพประมาณไหนนะครับ เข้ามาดูกันนะครับอ่ะเบอร์โทรก็ตามที่เสี่ยอ้วนแจ้งเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลย อยากซื้ออยากหาอยากได้คันไหนโทรมานะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ชมคลิปนะครับอ่ะช่วยมาอุดหนุนกันคนละคันสองคันนะครับ สวัสดีครับ